สวัสดีครับพบกับผม DuckNoob นะครับกับเกม Epic 7 นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับทีมที่ผมใช้ลงแบนชี 13 นะครับโดยที่ทีมที่ผมใช้นะครับก็จะมีตัวหลัก 2 ตัวนะครับก็คือตัวเบลไม้นะครับกับน้องไลก้าที่เป็น 3 ดาวนะครับ ทีมนี้นะครับผมแนะนำว่าคุณต้องมี rune damage ที่แรงมากๆที่จริงๆไม่ได้แรงมากๆก็ได้ เพราะว่าสำหรับบางคน rune นี้ก็ไม่ได้แรงเนาะ ที่แรงพอระดับหนึ่งอะที่มันแรงถึงแล้วอะสักหนึ่งชุดนะครับค่อยมาทำทีม one shot Wyvern นะครับระหว่างนี้ไปฟาร์มมังกรก่อนก็ได้ ฟาร์ม A13 ก่อนก็ได้นะบอสอาซิมานะก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยมาฟาร์มแบนชีเนาะ ถามว่าที่ว่าแรงน่ะต้องแรงแค่ไหนนะครับ ก็ถ้าคุณใช้เป็นเซตที่ฟาร์มอาเซมานะเนาะผมจำชื่อเซตภาษาไทยไม่ได้นะแต่ว่าภาษาอังกฤษก็เรียกว่าเซต raid นะครับก็คือเซตนี้ ถ้าคุณใช้เซตนี้นะครับ ผมขอเรียกระดับผมจะ คำนวณระดับความแรงนะจาก Attack นะครับคูณกับ Crit Damage นะครับแล้วหาร100นะครับ ก็คือเอา Attack เนี่ยคูณกับ Crit Damage ตรงนี้นะครับแล้วหาร100นะครับถ้าได้สัก 11,000 นะครับสำหรับเซตนี้ 11,000 นะครับสำหรับเซตนี้ ก็สามารถบิวได้นะครับ หรือถ้าคุณใช้เซตอื่นนะครับเช่นเซต crit dam นะครับเซต ดาบนะครับหรือว่าเป็นเซตเพิ่ม crit rate อะไรแบบนี้นะครับแล้วไม่มีเพิ่ม damage เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมแนะนำว่า Attack คูณกับ crit damage เนี่ยควรจะคูณกันแล้วได้สัก 13,500 นะครับ ถึงจะมาเล่นนะเช่นสมมติว่า Attack สัก 4,000 อย่างเงี้ย ไอตัว crit dam ก็ควรจะได้สัก350ประมาณนี้นะครับหรือถ้า Attack สัก 5,000 crit dam สัก320ก็พออะไรแบบนี้นะครับเอ้ย310ก็พอ อะไรแบบนี้นะครับ ก็ แล้วก็อีกข้อกำหนดหนึ่งนะครับก็คือตัว skill 2ของเบลน้ำนะครับ อย่าอัพนะครับ ถ้าอัพแล้วมันจะทำ rune ยากมากนะครับ ไม่ใช่เบลน้ำสิเบลไม้นะครับ skill 2อย่าอัพนะครับผมอัพแล้วมันทำ rune ยากมากเลย คือถ้าคุณไม่อัพ skill 2นะครับถ้าคุณไม่อัพ skill 2ชีวิตคุณจะสบาย คุณอยากทำแรงแค่ไหนก็ได้ เมื่อกี้ผมบอกว่าความแรงควรจะได้ 11,000 ใช่ไหมครับ ถ้าคุณไม่อัพ skill 2นะคุณจะทำ 11,000 12,000 13,000 14,000 15,000 16,000ได้เลยแล้วแต่คุณนะครับแต่ถ้าคุณอัพ skill 2เมื่อไหร่นะครับ คุณจะทำ damage ได้ไม่เกิน 13,000นะครับ 13,000นี่ยังยากเลย มันจะอยู่ที่ประมาณ 11,000 12,000นะครับถ้าเกินนั้นตี้จะล่ม เพราะว่า skill 2ที่แรงเกินไปนะครับมันจะทำให้ตัวบอสแบนชีเนี่ยแยกร่าง นะครับแล้วก็เราก็จะแตกนะครับเวลาเล่นนะเพราะฉะนั้นเบล วิธีทำเบลไม้มาลงแบนชีนะครับ ก็คือ skill 2ไม่ต้องอัพนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือตัวที่สำคัญนะครับ ตัวหนึ่งเป็นตัว damage แล้วก็เป็นตัวเคลียร์ wave ด้วยนะครับ อีกตัวนะครับที่ค่อนข้างสำคัญก็คือไลก้านะครับ เพราะอะไร เพราะตอน wave บอสนะครับ เบลไม้เนี่ยมันจะตีบอสทีหนึ่งใช่ป่ะ แล้วบอสมันจะยังไม่ตาย ยังไม่กลายร่างด้วยนะครับ แล้วน้องไลก้าเนี่ย หน้าที่ของน้องก็คือน้องจะไปดึง น้องจะมี skill ดึงนะครับ ก็คือ skill โยน turn นะครับ skill นี้ เอ้ย ไม่ใช่ skill 2นะครับ ที่จะไปดึงตัวเบลไม้ขึ้นมาตีนะครับก็จะทำให้เบลไม้ได้ตี2ครั้งนะครับ แล้วก็บอสก็จะตายประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวดึงแล้วยังเป็นตัว buff ดาบให้เบลไม้ด้วยนะครับ ทีนี้อีก2ตัวละครนะครับ เราจะใส่ตัวอะไรดีนะครับ ดีที่สุดนะครับ ที่ผมเจอนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เนี่ย3ตัวนี้จริงก็เล่นได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีคูณ buff นะครับ ผมจะใช้3ตัวนี้แล้วก็จะลากตัวพาฟาร์มเข้าไปด้วยตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ ที่ต้องลากตัวพาฟาร์มเข้าไป เพราะว่า rune ผมไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องใช้ artifact ที่เพิ่ม crit rate หมู่ทั้งทีมนะครับ อย่างอันนี้นะครับ แล้วก็ใช้ artifact ปืนฉีดน้ำด้วยนะครับต้องใช้ปืนฉีดน้ำด้วย ถึงจะเล่นผ่านนะครับ หรือถ้าไม่มีปืนฉีดน้ำเนี่ย ผมก็ต้องมีไอ้นี่แผน Attack นะครับ มาเพิ่มนิดนึงถึงจะเล่นผ่านเนาะโอเค ถ้าเป็นทีมนี้นะครับ เราจะใช้ตัวโรสมืด เป็นตัว damage ช่วยเคลียร์ wave แล้วก็เป็นตัวเกาะแตกนะครับ เกาะแตกบอสสำคัญมากๆนะครับตัวเกาะแตกเนี่ย ควรจะ speed เยอะๆนะครับ200ได้ยิ่งดีนะครับ200ขึ้นดีมากนะครับ ถ้าทำไม่ได้อย่างน้อยๆต้องเยอะกว่า180นะครับ ให้มันออกก่อน wave ลูกน้องนะครับตัวนี้มันจะมีหน้าที่ดันเกจ wave ลูกน้องด้วยนะครับ ให้เราสามารถเคลียร์ได้ชิวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ ว่าทีมนี้เนี่ย
Who will stand against me?
มีหลักการยังไงนะเนี่ย
Release man.
ตัวรถมืดจะตีไปก่อนนะครับ แล้วก็เบลไม้ก็จะสาดตามนะครับจากนั้นรถมืดก็เกาะแตกนะครับ
All right,
แล้วก็
be careful.
เบลไม้ก็จะ skill 2นะครับ
Please, leave it to me.
แล้วก็น้องไลก้าก็จะดึงเบลไม้มาตีอีกทีหนึ่ง
Can you hold out for more?
แล้วบอสก็จะตายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีม อันนี้ก็จะเป็นทีมที่ผมใช้นะครับ ทีนี้ ถ้าอยากให้ทีมนี้ มันเสถียรขึ้นไปอีกนะครับ ผมก็จะมาใส่ตัว เจาะเกราะ2ตัวนะครับ ซึ่งตัวเจาะเกราะตัวที่2ที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็น ตัวที่ทุกคนมีนะครับ ก็คือตัวฟิลเลียสนะครับ ทีเนี้ยเมื่อกี้นะ ถ้าคุณกลับไปดูนะ damage มันจะปิ่มพอดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวฟิลเลียสเนี่ย ผมจะทำ Attack ให้ได้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ หน้าที่น้องก็คือเอามาเจาะเกราะเท่านั้น เราไม่ต้องการให้ บอสเนี่ยมันเสียเลือดเยอะเกินไป นะครับ ข้อดีของทีมนี้ก็คือพอมีตัวเจาะเกราะ2ตัวนะครับ เราจะสามารถว่าว
In Noyes's name.
เจาะเกราะได้รอบนึงนะครับ wave แรกเนี่ยฟิลเลียสไม่ต้องทำอะไรเลย ก็มายืน
I present to you the greatest magic.
โง่ๆ แต่ว่า wave 2เนี่ยฟิลเลียสเนี่ยจะเป็นตัวช่วยเจาะเกราะ
For victory.
Cower before the
สังเกตนะครับ ผมเอาฟิลเลียสตีทีหลังนะครับ
How will the battle go?
ผมเอาฟิลเลียสออกทีหลัง ตัวโรสมืดนะครับ เพราะโรสมืดเป็นตัวทำ damage เนาะ ถ้าผมเอาฟิลเลียสออกก่อนนะครับ แล้วโรสมืดตามเนี่ย เลือดบอสจะลดเยอะมากนะครับ แล้ว run จะแตกนะครับ เพราะว่า สังเกต เส้นนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย เส้นตรงนี้ครับ ถ้าบอสเลือดลดเยอะกว่าเส้นนี้ บอสมันจะแยกร่าง นะครับ แล้วผมจะแตก มันคือเส้นตรงนี้ เนี่ย ถ้าบอสเลือดลดเลยเส้นนี้ผมจะแตกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยทำการ ตัวนี้จะต้อง ทำ damage เบามากๆและต้องออก ทีหลังโรสมืดด้วย นะครับต้องให้โรสมืดออกก่อนนะครับ แล้วค่อยตัวนี้ตามนะครับ
I despise everything boring.
ดูครับ
I'll need to do my best this time.
damage มัน ถึงเส้นพอดีนะครับ อันนี้ก็คือที่ผมทำไว้นะ ที่ผมจัด rune ไว้นะครับ แล้ว ก็ค่อยให้
I look silly, don't I?
ตัวไลก้าดึงมานะครับ
Release mana.
จริงๆ damage ไม่จำเป็นต้องถึงเส้นพอดีก็ได้นะครับ เราสามารถลด damage โรสนิดนึงนะครับ เพื่อให้ มันชิดมาอีกนิดนึงนะครับ ตัวเบลไม้ก็สามารถ เคลียร์ได้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำ rune speed คือตัว rune ของโรสเนี่ยมันก็ค่อนข้างใช้ rune หนักพอสมควรเนาะเพราะว่ามันก็ไม่หนักมากหรอกแต่ก็สำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะหายากนะครับเพราะว่า มันต้องใช้ทั้ง speed นะ cri rate cri damage คืออันนี้มันเป็นลง hunt เนาะเพราะฉะนั้น cri rate ควร100นะครับแล้วมันต้องใช้เอฟเฟกต์อีกนะครับ เอฟเฟกต์ตัวปกติเนี่ยเขาจะใช้กันอยู่ที่85นะครับเวลาลง hunt นะครับแต่สำหรับโรสมืดเนี่ยผมใส่ไอ้นี่ด้วยนะครับไอ้ artifact ที่เพิ่มแม่นยำนะครับซึ่ง อันนี้ส่วนตัวผมนะผมไม่แน่ใจว่า เป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นแค่ความเชื่อของผมนะแต่ผมเชื่อว่าเวลาใส่ artifact ที่มันเพิ่มแม่นยำเนี่ยเราทำ ประสิทธิผล100ไปเลยดีกว่านะครับตัวนี้ผมก็เลยทำประสิทธิผล100นะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ย โรสมืดเนี่ยมันทำ rune ค่อนข้างยากแล้วมันก็ หายากด้วยนะเพราะว่ามันเป็นแสงมืดเนาะถ้าเราอยากจะทำ rune ง่ายกว่านั้นล่ะเราอยากจะทำ rune ที่แบบ ไม่มีเรามี rune ที่แบบ พี่ speed ผมถึงนะ cri rate cri damage effect ผมได้นะแต่ attack ผมไม่ได้ทำยังไงดีนะครับ ผมแนะนำให้ถอดโรสมืด นะครับออกนะครับแล้วก็ใช้เป็นทีมนี้ ทีมนี้เนี่ยจะใช้ตัว rune หนาแค่ตัวเดียวนะครับก็คือเบลไม้ตัวที่เหลือเนี่ย rune จะแบบ basic มากๆนะครับแต่โอกาสผ่านมันก็จะน้อยเหมือนกันนะครับ แต่มันผ่านได้นะมันผ่านได้ ก็คือทีม DO นะครับ นี่ ตัว Leo เนี่ย หลักการของทีมนี้นะครับก็คือ ทีมที่แล้วเนี่ยเราใช้โรสมืดเนาะเป็นตัว damage ทำให้ผ่านนะครับทีมนี้เนี่ยเราจะใช้ buff ดาบ ทำให้ผ่านแทน นะครับ หลักการของทีมนี้คือเราจะใช้เฮลกา buff ดาบนะครับเพื่อให้ ตัวเนี้ยตีแรงนะครับตัวเบลไม้ตีแรงนะครับตัวที่ train เฮลกาได้คือตัวอะไรก็ได้ที่ buff ดาบได้2 turn ขีดเส้นใต้นะครับ2 turn เท่านั้นนะครับหรือ turn เดียวก็ได้จะ buff ดาบ1 turn หรือ2 turn ก็ได้แต่ห้าม buff 3 turn เด็ดขาดนะครับไม่งั้นเบลไม้เราจะแรงเกินไปเนาะลอตตี้จะบึ้มนะครับ ตัวเนี้ย จะทำหน้าที่เหมือน damage ของโรสมืดนะครับก็คือจะมา buff ดาบนะครับ ส่วนตัวเนี้ยจะทำหน้าที่ CC เหมือนโรสมืดโรสมืดมันจะมีผลักเกตศัตรูรอบนึงใช่ปะตัวเนี้ยมันจะมี buff slow มันจะมี debuff slow แล้วก็ stun นะครับมันก็จะ stun wave ศัตรูได้แล้วก็ทำให้ศัตรู ช้านะศัตรูแบบ speed ช้าลงนะแล้วก็ เบลไม้เราก็จะแซงมาทำ damage ได้นะครับ ข้อเสียของตัวนี้นะครับข้อเสียของตัวนี้ข้อเสียของทีมนี้เลยก็คือ ท่านี้โอกาส stun มันมีแค่ 75% แล้วก็โอกาสลด speed ก็มีแค่ 75% ถ้ามันไม่ติดนะครับ มันจะไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าไม่ติดนี่หมายถึงตรงไหน เนี่ย ถ้าไอตัวเนี้ยมันไม่ติด stun แล้วมัน ตี
I've been waiting for this moment.
เมื่อกี้เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยไม่ติด stun อะแล้วมันตีตัวละครเรานะครับ โชคดีมากนะที่มันตีไม่ติดตาบอดนะครับ เพราะว่าไอ้ mage ตัวเนี้ย มันตีติดตาบอดได้นะครับ แล้วถ้ามันตีติดตาบอดน่ะ แล้วมันทำให้เบลน้ำเราเอ้ยเบลไม้เราติดตาบอดนะครับ run จะล่ม นะครับ เพราะว่า เบลไม้จะสาด wave นี้ไม่ตายนะครับ แต่โชคดีที่รอบนี้ไม่ติดตาบอดนะ เบลน้ำก็ จะสาดตาย
Can you hold out for more?
แล้วก็ตัวนี้จะต้องลุ้นเกาะแตก
Shall we?
โอ้ เกาะไม่แตกนะครับ เกาะไม่แตก ก็ล่มนะครับ
I'm not so sure about this.
ทีม one shot เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้คือตัวอย่างนะครับ คือพอมันมีตัวเกาะแตกแค่ตัวเดียวน่ะ มันมีโอกาสที่ run จะล่มได้นะครับ
A warrior never loses!
ตัวอื่นไม่ติด stun ไม่เป็นไรนะ ปัญหามันอยู่ที่ตัว
Release mana.
mage ถ้าตัว mage ไม่โดนติด stun นะก็คือจบเลยนะครับ
I can do it!
เนี่ยรอบนี้กอแตกติดนะครับ
Entertain me, please.
Please,
เราก็จะดึงมาแล้วก็จะตีปั้ง
leave it to me.
I present to you
ก็จะประมาณนี้
the greatest magic.
นะครับ ทีมนี้นะ โอกาสชนะมันจะอยู่ที่ประมาณ 70% นะ ก็คือลง 20 รอบนะ ก็จะเฟลไปประมาณ 5 รอบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทีมนี้ ทีมฟิเลียสนะ ถ้าเป็นทีมนี้นะ ลง10 ลง 20 รอบเนี่ย จะ fail ประมาณรอบหนึ่ง ไม่สิ ลง 40 รอบเลย จะ fail ประมาณรอบหนึ่ง ส่วนมากนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นท่าที่ผมใช้ในการลงแบนชีนะครับ ที่ใช้อยู่ตอนนี้เนาะ ถ้าใครมีท่าอื่นนะครับ ที่ง่ายกว่านะครับ ใช้ตัวละครน้อยกว่าก็แบ่งปันกันได้นะครับ เพราะว่า เอาตรงๆจริงๆโรสมืดอ่ะมันก็ใช้ได้หลายที่เนาะ เอามาใช้กับแบนชีมันก็แอบเปลืองนิดนึงนะครับ ก็สุดท้ายก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ